นี่นะคะเราก็มาอยู่กันที่ผาแต้มแล้วมาขึ้นไปตรงยอดเห็ดดีกว่าเอาเบบี้เกนไหม
เสา เดี๋ยวปีนจริงให้ดูเลยป๊าป๊าขาขึ้นมาม้าไม่ช่วยนะ
เราจะลงมาจริงๆป๊าป๊าไม่ต้องลง
บ้าแบกน้ำหนักอีกสิบโล
ลวงลวงเช็ดเช็ดควักควักกันคนละ
นี่เบบี้ก็คือเอ้ยเสียงมาเสียงมา สวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะสวัสดีค่ะแม่แอน
อ่าตอนนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
อุบลราชธานีนะคะ
คลิปที่แล้วนะคะเราพาไปเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
<laughs> นะฮะวันนี้เราจะลัดเลาะชายแดนนะฮะเที่ยวผาแต้มนะฮะแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ไปสามพันโบกค่ะ
สามพันโบกนะฮะอ่ะแต่ตอนนี้เรามาที่ไหนกันตอนนี้
เรามาที่ร้านความทรงจำคาเฟ่ค่ะเดินทางมาง่ายๆถ้าใครจะไปอุทยานแห่งชาติผาแต้มอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นทางผ่านพอดีเลยประมาณนี้
อ่าอยู่แถวๆนี้เลย นะ เดี๋ยวเรามาเติมพลังนี้ก่อนเราสั่งอาหารและขนมกันนะ
นี่ก็จะแบบมีเป็นเหมือนที่นั่งนะคะ
มีที่นั่งนะฮะจริงๆจะเปิดได้เนี่ยรับชมวิวโอ้โห แดดที่แบบอย่างแรงเลย
ทรงโดนแดดแล้วล่ะล่ะ
ละลาย อ่านี่เป็นชาไทย
อันนี้คืออาหารเช้าของเรา
อ่านี่มีเค้กใบเตยนะฮะ
จะบอกว่าเขา presentation ได้อย่างแบบสวยงามมาก
ยำโลยำโลอ่าอ่า เอออันนี้อะไรนี่โกโก้เหรอคะ
อันนี้โกโก้มิ้นท์ค่ะช็อกโกมิ้นท์
โอ้แม่เช้าเช้านี้เติมพลังก่อนนะ ตอนนี้นะฮะน้องกายกำลังคิดถึงแฟนที่ประเทศลาวเขา
อะไร
<laughs> เปล่าล้อเล่นฝั่งตรงข้ามนะฮะอันนั้น
นั่งดูหมา
ที่เราเห็นนี่คือแม่น้ำโขงแต่ว่าแม่น้ำโขงตอนนี้เนี่ย
ไม่มีน้ำ
น้ำไม่ค่อยมีแต่ว่าตรงข้ามนั่นนะฮะที่มองไปนั่นคือประเทศอะไรครับกาย
ลาว
เออประเทศลาวนะนี่นี่มาอยากอยากข้ามช่องแดนธรรมชาติไหมคะ
ก็ว่ายน้ำไป
ไม่ค่ะ
ช่องทางธรรมชาติ
ไม่ค่ะ
ช่องเหรอ
ที่นี่เนี่ยเผื่อใครไม่รู้เนาะเขามีที่พักด้วยดูดีมากเลยค่ะ
ได้เออมาพักกันได้ค่ะ
เนาะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เราก็มาอยู่กันที่ผาแต้มแล้วนะคะ
เสาเฉลียง
ตรงนี้เป็นเสาเฉลียงเนี่ยเป็นน่าจะเกิดจากการกัดเซาะ
ของลม
ของลมนะฮะโหลมนี่ทำให้หินนี่เป็นอย่างนี้เลยอะฮะ
มันเหมือนดอกเห็ดเลยเนาะป๊าป๊านี่เนี่ยเหมือนอะไรวะเหมือนเห็ดลินจือ
ฮะเออนั่นดิ อะไร
ค่าเข้าอุทยานนะคะก็คือผู้ใหญ่สี่สิบเด็กยี่สิบแล้วก็ค่ารถอีกสามสิบบาท
อ่าค่ารถ โอ้นี่เขาปีนขึ้นไปตรงนี้เลยฮะที่กายจะไหวไหม กายแล้วตกเขามานะ
เขามีทางให้ขึ้นดี
เด็กผู้ชายอะ adventure
ขึ้นมาสะโพกก๊อกเลยนะเมื่อกี้
โอ้โห มามาป้ารู้แล้วมามาขึ้นไปตรงยอดเห็ดดีกว่า
บ้า นี่ก็พูดไปเดี๋ยวปีนจริงให้ดูเลยป้าจะอึ้ง
เอาเบบี้เกนไหม กายเอาจริงอะกายไปแล้วเนี่ย
ๆไม่ใช่หนูอยู่ตรงนี้
ฮะ อ๋อกายอยู่ตรงนี้อ๋อนี่นะคะจากเสาเฉลียงเนี่ยเดินมาสักร้อยเมตรจะเจอกับลาน
ลานหินแตก
เล็กอยู่นะ
ลานหินแตกอันเนี้ยเกิดจากอะไรรู้ป่ะ ตอนนั้นน่ะ
แผ่นดินมันแคลกปะ
ไม่ใช่เทพเจ้าสายฟ้าทออ่ะปุ้งมาตรงนี้
ไม่ใช่
นี่อุ้ยอุ้ยตาย
อุ้ย
เสียวเว้ย
จุดตรงนี้นะคะ
อุ้ย พิชิตลานหินแตกเย
เย้้
ร้อนชะมัดเลย เดี๋ยวตรงนี้จากตรงนี้เนี่ยมันมีไปที่ผาแต้มได้อีกเนาะที่เราไปดูแบบกิจกรรมฝาผนัง
ไป ใช่ค่ะ
ของชาวถ้ำโบราณ
อ่าฮะ
เนาะตรงนี้ต้องเดินรู้สึกว่าต้องเดินอีกนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปตรงนั้นก่อนแล้วกันไป
โอเคค่ะไป นี่นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดู รองเท้าเราเสียโฉมเลยดูสิ นี่รองเท้าหนังแกะสลามันด้าด้วยนะคะ
มามา มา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 ไปกัดมันทำไม
ไม่ได้การมันขูดกับหิน ถ้าแบรนด์ไหนฟังอยู่นะคะ ก็สามารถส่งรองเท้ามาให้แม่แอนคู่ใหม่ได้นะคะ ชอบใส่มากเลยค่ะ flat shoe แบบนี้ที่เป็นรองเท้าหนังแกะนิ่มๆเนาะ
แหม
กลับไปมันพังแล้วมาม่าจะต้องไปจัดคู่ใหม่ได้เลิกได้เลิกได้ข้ออ้าง
นิทรรศการภาพศิลปะเผื่อคนไม่อยากไปไปไม่ถึง
มองดูตรงนี้
อันนี้เราก็ดูไปก่อนเผื่อเราไปไม่ถึง
พอใจนี่เขาบอกว่าตรงนี้นะเป็นภาพวาดโบราณอายุ สี่พัน ปีว่าถ้าสมมติมาช่วงเดือนกันยาสิงหากันยาช่วงหน้าฝนนะเขาจะมีน้ำตกน้ำเยอะๆแบบนี้ด้วยค่ะลองวิถีมนุษย์ถ้ำเป็นยังไงอะ
ยังไงอะ
ฮะ
ก็นี่ไงเขาอยู่เนี่ยแบบอิงอิงแบบหลบร่มไม้หลบฝนอย่างนี้ไง
อ๋อ หลบฝนกันอยู่อย่างนี้กลางคืนนอนก็นอนอย่างนี้
อ่ะรู้เปล่าสมัยโบราณเนี่ยกายรู้ป่ะถ้าเราถูกใจผู้หญิงคนไหนนะเราเอาไม้อ่ะนะกระบองอ่ะตีหัวปุ๊บแล้วลากเข้าถ้ำเลย
หัวแตกไหม
เก็ต
หัวแตกไหม
กว่าจะได้เมียเมียหัวแตกหัวตายเนี่ยวิวสวยมากนี่
คือวิวแบบว่าไอ้นี้
หน้าผานี่มองไปเห็นพิชิตผาแต้มเย้
เย้ฉันมาทำอะไรที่นี่
เออแต่วิวสวยนี่เราจะมองเห็นพี่น้องฝั่งลาวด้วยนะคะนี่เห็นไหมแม่น้ำโขง
ใช่ นี่ค่ะนี่
อืม สวยสวย
เป็นพยากรณ์อากาศของวันที่ที่เรามา
อ่า นี่นะฮะนี่
เขาจะบอกเวลาพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกแล้วก็อุณหภูมิ
นี่ป้าป้าว่าอุณหภูมิที่สูงสุดจริงๆต้องเป็นแบบนี้ นี่สามสิบแปดองศาแง่เลยโอ้ยร้อน
ไปต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูอีกหนึ่ง
ห้าร้อยเมตร มา
อ่าเฮ้ยเขามีเมื่อกี้เขามีป้ายอะไรนะ
โอ้
เนี่ยจุดชมวิวจุดจุดภาพเขียนไงไป
อ่ะลงไป
แล้วลง
ตายแล้ว โอ้ป๊าป๊าจะลงมาจริงๆ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าไม่ต้องลง
ขาขึ้นมาม้าไม่ช่วยนะ
โอ้คิดถึงโครเอเชียเลยแบบว่า
ป๊าป๊าเดินดีๆนะเนี่ยลงมาก็ไม่ไกลมากนะป๊าป๊า
โครเอเชียหนัก
ใช่ใช่
เกรซแล้วก็จะเป็นทางลาดแบบนี้
แต่ขากลับเนี่ยน่าจะเหนื่อยอยู่
ทางลาดแบบนี้ก็จะมีทางแบบว่าเขาเรียกเป็นร่มเงา
ตอนนี้เราถึงกลุ่มภาพวาดที่หนึ่งแล้วภาพเขียนสีกลุ่มที่หนึ่งเขาบอกว่ามีปลาใหญ่ขนาด
นี่ใครเห็น
ปลาเล็กใหญ่อ่ะสี่ตัวมีช้างหนึ่งตัว
ใครเห็นบ้างสีสีแดง
นี่มาม่าซูมให้ดูแล้วหนึ่งตัวสองตัวใครเห็นบ้าง
อ่า แล้วก็มีช้างหนึ่งตัวนะแล้วก็มีโครงโครงสร้างสัตว์สี่เท้าหนึ่งตัว
แล้วก็มีนี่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 อันนี้ตรงนี้ภาพวาดเขาเนี่ยที่เขาจำลองมาเป็นภาพเขียนก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ
อ่า
ตอนนี้สภาพหมาม้านะคะไม่ต่างกับลูกหมา <laughs> ลูกหมาตกน้ำนะคะนี่ลูกหมาตกน้ำเหงื่อตัวเองค่ะ
พอๆกันค่ะ
<laughs> ชุ่มมากเลย นี่ดีนะที่หยิบหมวกลงมาอย่างน้อยบังแดดได้รำไรรำไรก็ยังดีคือถ้าใครจะมาเนี่ยเอาร่มเอาหมวกติดมาด้วยก็ก็ดีอย่างช่วงเวลาที่เรามาเนี่ยคือก่อนเที่ยงนะทางเดินตรงนี้คือเหมือน มันออกจะแบบร่มๆนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าช่วงบ่ายเข้าใจว่าแดดน่าจะสาดมาแบบเต็มๆป๊าป๊า ขอขออนุญาตซูมดูเหงื่อป๊าป๊าให้ดิ
คือทุกคนอ่ะเดินตัวเปล่าๆใช่ปะ
ป๊า
แต่ป๊าแบกน้ำหนักอีกสิบโล
นี่โดนหน้าแบบ
มามา
และนี่นี่เป็นทางที่ง่ายนะทางขาลงเดี๋ยวขากลับเป็นขนาดไหน
มามาเข้าใจป๊าป๊าเลย
นี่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 เป็นไม้มะค่านะนี่พื้นไม้บ้านเราเนี่ยทำจากไม้เนี่ยอืม
อ่า นี่มามาเข้าใจป๊าป๊าเลยเพราะว่าตอนมามาใกล้คลอดนะน้ำหนักมามาขึ้นมาประมาณสิบสอง สิบสามกิโล อารมณ์เหมือนแบกเบบี้เกนตอนนี้แหละมามาปวดง่ามขาปวดไปหมดเลย
หนูตายเลย
ไปต่อป๊าป๊าระหว่างเรามองนี้นะคะระดับสายตาแต่ให้ป๊าป๊ามองดูข้างบนขึ้นไปคือแบบ
นี่มันมีสิทธิ์ถล่มลงมาไหมเนี่ย ไอ้พวกนี้คือถล่มลงมาใช่ไหม
เขา เขามีติดป้ายว่าระวังหินหล่น
โอ้ยผจญภัยมาก
ดูสิมันเป็นแบบว่าแผ่นหินหน้าผายื่นขึ้นมาค่ะ ถึงหรือยังคะ
ฟังเสียงหอบก่อน
นั่นอ่ะเดี๋ยวเราไปซูมให้ดูใกล้ๆทุกคนดูไว้นะคะภาพมันจะต้องเป็นแบบนี้แล้วก็ให้ทุกคนจินตนาการตามนะคะ
อันนี้มองเห็นชัดนะเอาจริง
นี่อยู่บนเนี่ยแหละพื้นตรงนี้
เออเนี่ยอันนี้จริงมองเห็นชัดมาก
อันนี้ไงป๊าป๊าเห็นชัดจริงๆด้วยค่ะ นะเป็นภาพวาดแบบนี้ ที่มนุษย์โบราณวาดไว้ประมาณ สี่พัน ปีมาแล้วนะคะ บ่ายนี้ป๊าป๊าจะมีแรงขับรถไหมคะ
คือดูเหงื่อปลาเลย
ฮะ เดี๋ยวขึ้นไปขึ้นรถแจกทิชชู่เปียก ล้วงล้วงเช็ดเช็ดควักควักกันคนละหลายแผ่น
นี่เบบี้ก็อึดมากนะเบบี้เนี่ย
จริงๆหนูง่วงมากแล้วนะ
เบบี้อึดมาก เออยังยิ้มได้อยู่
ได้ใบมะขามหนึ่งใบ
ต่อชีวิตไหว
<laughs>
เออไว้มะขาวอะจุกเกยจุกเกย
ดูยิ้มหวานเลย
นี่น้องเกดน้องกายแอบอยู่ตรงนู้นแล้วไม่ยอมเดินมา
เออมามาว่าเขาหยุดนั่งรอไม่ยอมเดินมาแล้วนะ
มันเหนื่อยมั้ง เอ้ยเสียงมาเสียงมา
สรุปมานึกว่าถอดใจแล้ว
ตอนแรกจะถอดใจแล้ว
แล้วดูสภาพแต่ละคนดิ
มา เมื่อกี้นั่งพักเป็นสิบนาที
ฮะ นี่มาดูเร็วๆ
ไม่อย่างนี้ป๊าป๊าตกลงใจแล้วเดี๋ยวเราจะเดินให้ครบคอร์สเลยสี่กิโล
ไม่ หนูกระโดดลงผาหนูตายเลย
ป๊าป๊าแน่ใจนะ
ป๊าพูดเล่น อุ้ยเบบี้ตก อ่ะเดี๋ยวเรานั่งพักแป๊บนึงเดี๋ยวคงต้องกลับแล้วล่ะ
ได้ค่ะ
ไม่ไหว
เนาะแล้วเดี๋ยวจากนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อคะ
คือ
ไปสามพันโบก
ป๊าป๊าขึ้นไปคนเดียวเลย
ยังไหวเหรอคะ
หนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
โอเคเดี๋ยวเจอกันที่สามพันโบกค่ะ
เดี๋ยวลองดู เราก็ถึงแล้วนะคะกับสามพันโบกนี่
เอาแบงค์พันมาสามใบ
เอ้ยใช่เหรออ๋อเนี่ยโบกโบกไม่มีแบงค์พันไม่ไม่รับไม่รับนี่นี่สามพันโบกเกิดจากนี่นะฮะเป็นการน้ำมันกัดซ้อหินเนาะ
ไง ใช่เป็นน้ำวนค่ะ
หนูว่าไม่ใช่นะ
ยังไงอ่ะ
หนูว่าไม่ใช่นะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าสามพันโบกมันต้องโบกแบบนี้สิ
อันนั้นยังไม่จบยังจะไม่จบอ่าก็คือเอาน้ำเนี่ยน้ำเนี่ยแม่น้ำโขงมันกัดเซาะนะคะทำให้เกิดเป็นแบบบ่อทั้งหมดสามพันบ่อเหรอ
ใช่ เป็นรวม สามพันบ่อค่ะ
อ๋อนี่นี่นี่เดี๋ยวเราไปตามหานี่เนี่ยมิกกี้เมาส์
เลยเรียกว่าสาม
แต่ว่าป้าเจอแล้วนี่มิกกี้เมาส์
ตึกตึกตึกนี่จะบอกว่าเขามีเทศกาลในการชมด้วยมาเที่ยวด้วยนะคะก็คือเดือนตุลาถึงพฤษภาคมเป็นฤดูน้ำแล้งใช่
อ่า ต้องเป็นนะฤดู ต้องเป็นฤดูแล้งหน่อยนะอ่าไป
เพราะว่าฤดูน้ำแล้งก็คือเขาจะเหมือนมันผุดขึ้นมาจริงๆไม่ผุดหรอกน้ำมันลดนะคะ
น้ำมันลดน้ำมันลดน้ำลดต่อผุด
เออ
อ่านะถ้าน้ำถ้าน้ำหลากจะมองไม่เห็นนะคะสามพันโบก
จะมองไม่เห็นมันก็คือจะท่วมไปเลย
เออเดี๋ยวเราไปดูค่ะแกรนด์แคนยอนเมืองไทยอ่าจากมุมตรงนี้นะฮะนี่เราจะเห็นเนี่ย
ใช่แล้ว
หนูเห็นมิกกี้เมาส์แล้วปะ
ป๊าป๊าเห็นวัวเดินเนี่ย
หนูเห็นมิกกี้เมาส์อยู่เนี่ย
<laughs> อ่า เหรอมิกกี้เมาส์เหรอ่ใช่เหรอ
ไม่ใช อ่ะคือบอกว่าจุดนี้นะคะ
อ่า
เราจะต้องเช่ารถเหมารถสองแถวไปอีกคันละสองร้อยบาทนั่งเฉพาะคณะเราอะไรอย่างนี้นะ
อ่าสองร้อยบาท อ่า อ่าไปสิบนาทีแล้วก็ไปถ่ายรูป ยังไงมาถึงตรงนี้ก็ต้องไปนะฮะไปไปไป
ต้องไปใช่
ก็หนึ่งพัน
รถเลยค่ะ
ตื่นเต้น
สองแถวไป
ไม่เคยขึ้นรถสองแถว
เคยไม่เคยได้ไงเคย
เคยเราเล่น
ไปไป
แต่นานๆทีได้ขึ้นไง
พี่เกณฑ์นะไม่สนใจอ่ะไม่ว่ารถจะจะโค้งจะเคยังไงอ่ะ
โอ๊
เบบี้เกนก็ยังคงสนุกค่ะโอ้เบบี้เกนเบบี้กายเป็นไรอะหัวโขก
ย
ตามไกลไป
มีร่มให้เช่าสิบบาทนะคะคันละสิบบาทค่ะพี่เอาร่มไหมจ๊ะ
มีร่มสิบบาทด้วยโอ้โหขายได้ทุกอย่างเลยค่ะสุดยอดสามพันโบกฮะกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นจริง
ค่ะให้เช่าสิบบาทนะคะน้ำเย็นๆก็
เช่ารถคัน
ๆอ่ามี
เช่าร่มคัน
รถปุ๊บแล้วก็ยังมีร่มต่อนะคะ
ค่ะหินพวกนี้นะคะก็คือหินทรายนะคะหรือเรียกอีกอย่างนะคะก็คือหินภูพานค่ะ
ค่ะ
จะผุง่ายเวลาน้ำวนนะคะ
อืม
มีอายุอยู่ร้อยสิบล้านถ่ายนะคะไปนั่งตรงหินที่ยืดลงมาตรงนั้นนะคะแล้วคนถ่ายนะคะเราก็จะถ่ายลอดรูตรงนี้ค่ะ ให้มันเป็นรูป
ขายลอดรูเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ต้องเอากล้องเข้าไปในรู
โอ้เออ
ถ้าไม่พาไม่จ้างมัคคุเทศก์มาไม่ถูก
ไม่รู้นะฮะอย่างนี้เราจะถ่ายมั่วซั่วกายอย่าโดดลงน้ำกาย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  น้ำอันนี้นี่ มันเป็นน้ำธรรมชาติเลยนะเนี่ยมีปลาอยู่ด้วยนะ
ใช
เจ๊กายสนใจจะลองดื่มดูไหมคะ
่
โอ้แต่มัน
เฮ้ยนี่นี่นี่ฝั่งนี้ดูดิ
ฮะ
เป็นโพรงลึกลงไปเลย
โอ้นี่เป็นหลุมเป็นบ่อเลยนะฮะโอ้โห
นี่นี่นี่มีแบบ
โอ้โหเป็นหลุมอย่างนี้เลยนะเนี่ยปลาดาวเหรออ๋อ
ให้เรามานั่งตรงนี้ค่ะแล้วคนที่จะถ่ายก็ถ่ายจากตรงนั้นมา
อ๋อ อ๋อนั่งตรงนี้
ตรงนี้ก็คือสระมรกตค่ะ
สามมรกตเลยอ่ะ
น้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ล้างหน้าล้างมือได้แต่ห้ามล้างเท้าค่ะไม่ใช่
ไหนไหนลองลองจับดูที่เย็นไม่เย็น อืมเป็นไงสดชื่นไหม อร่อยไหม
อืมอร่อยมากเลยยังไม่ได้ชิม
เจ๊อยากลองไหม ไม่เหรอ
เจะสิว
ตรงนี้นะคะก็คือโบกหัวใจคู่ค่ะเขาว่ากันว่านะคะ
อ๋อนี่หัวใจคู่
ถ้าใครมีคู่แล้วมาถ่ายรูปตรงนี้ก็จะรักกันนานๆค่ะ
แสดงว่าถ้าพี่พี่ถ่ายปุ๊บพี่มีเมียน้อยได้อีกคนหนึ่งงงงงน้องนะดูหน้าหมามา ได้ ได้
มังเงกกินไหม
บริเวณนี้นะคะเรียกแกรนด์แคนยอนนะคะแล้วถ้ามองตรงตรงที่เป็นแหลมๆไปอ่ะแหลมๆเนี่ยจะเป็นหมาเดี๋ยวให้ดูให้ดู
หมา โอ๊ยดอลลาร์ให้เองเราก็ได้เยอะละ
เนี่ยนะเห็นไหมเห็นหูเป็นหัวหมาไหมอ่าเก๋เหมือนกันนะ
ก็ดูตั้งนานหนูมองไปทะลุไป
ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าถ้ายืนตรงนี้นะมองอย่างนี้จะเป็นโบกลูกเจี๊ยบ
ไม่ลูกเจี๊ยบต้องอยู่นี่ปะ นี่
นี่ไงเห็นแล้วอยู่แล้วมันเป็นปากลูกเจี๊ยบเออ
อ๋อปากเอาใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นเป็นปิ้นเหรอดูยังไงอ่ะ
มันเป็นน้ำลึกๆข้างในก็คือเป็นตาสองอันนะ
อ๋ออ่าแล้วมองอันนี้เป็นปลาวาฬ
ใช่มีหางกระดึ๊บขึ้นไป
โอ้ สรรสร้างอ่ะโอ้เนี่ยมิกกี้เมา
เอาไปเราครบละเรากลับบ้านดีกว่าป๊า
ส์ โอ้เนี่ยมิกกี้เมาส์เจอแล้วเบบี้เก่นเบบี้เกนเจอมิกกี้เมาส์ยัง
ใช
คิดว่ามันจะใหญ่กว่านี้นะ
เบบี้เกนไม่รู้เรื่อง นะนึกว่าใหญ่กว่านี้เออในภาพนึกว่าใหญ่ๆ
อุ้ย
คิดว่าซิมบามากกว่า
อ๋อ <laughs> เฮ้ยแต่มันเป็นหูหูมิกกี้เมาส์จริงนะ
อืม
เออ
กายหาเรื่องตกนะ
โอเคนี่ก็เป็นทริปอุบลราชธานีตอนที่สองนะฮะ
ใช่
ก็มาเที่ยวที่ความทรงจำคาเฟ่แล้วก็
แล้วก็
ผาแต้มแล้วก็สามพันโบกนะฮะใครอยากมาแบบนี้ก็มาเที่ยวกันได้เนาะ
ผาแต้มแล้วก็สามพันโบกนะคะ ใช่ค่ะ
สนุกดีเหมือนกันร้อนนิดนึงแนะนำให้เอาพกอะไรผ้าเย็นมาด้วย
ใช่ครีมกันแดดผ้าเย็นร่มหมวกนะคะพกให้พร้อม
เออ อ่ะเดี๋ยวเรากินกินไก่กันนะไก่คลุกฝุ่น
ไก่เมนูไก่คลุกฝุ่น
ไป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 อ่ะลาไปแล้วคลิปหน้าเจอกันที่ อะไรนะ
นครพน
นครพนมค่ะค่ะบ๊ายบาย
ม
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย